สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม จีรพันธ์ เหยี่ยมพามนะครับ
บอน
ก็วันนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่น้อย
จะมา สร้าง
พี่ยังไม่มีแล้ว
มิติ จากเกม Minecraft แบบเล่นคนเดียวนะครับ
ว่าแบบ อะไรอะ
อะไรโจพูดคนเดียว
นะครับ
จะมาดูตรงเนี้ย
เดี๋ยวเลย
ก็เข้าไปในนี้เลยฮะ
โอ้ดำมากเลยทางเนี้ย ฮะเป็นที่ตัว
เมื่อ
ดูดำ
อยู่หน้านี้แล้วเนี่ยแล้วก็
ทำเล็ก แอบ
ด้านล่างนี่เลยฮะสี่บล็อกครับ โอเค 2 3 4
อะไรอะ
จากนั้นก็เอ้ย แก้ไขนะครับ โอเค
กูรู้ละ ว่ากูยังเดิมป่ะ
ด้านบน
ต่อ
5 บล็อกครับ
คนเดียวฉันก็
1 2 3 4
เราจะ
5
ฝาก
โอเค
ดูร้อยเราเพลงมาแล้วพี่หนุ่ย
แล้วก็
ใน
เว้นไว้2บล็อกนะครับ 1 2 3 4 5 แล้วก็ปิด ด้านบนอีก นะครับ เสร็จแล้ว ก็เอาไฟวางลงไปครับ ปึ๊บ นี่ฮะ เป็นมิติแล้ว
แค่นี้เหรอ
นะครับ
เฮ้ย
อันนี้ก็ลงมาฮะ โอเค นี่ฮะ เข้าไปดู โอ้ นี่ฮะ อันนี้จะเป็น มิติ ที่ผมเพิ่งเคยเห็นเลยนะครับ คนเราก็ต้องมีการเรียนรู้ในการ ทำสิ่งต่างๆนะครับ อันนี้ออกจากมิตินะครับ ง่ายๆ แค่เดินเข้าใกล้ปุ๊บ นี่ฮะ แล้วก็เดินออกมา โอ้ ต่อไปนะครับ ผมจะสอนการรื้อนะครับ ปึ๊บ รื้อจากด้านบนก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเสียหายขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมาครับ ลงมาเรื่อยๆ
เยอะเยอะ
ลงมาอีกครับ โอเค
เราต้องขยับ พี่เป็นอะไรบ้างไม่นอนปะ
เสร็จแล้วก็ นี่ฮะ โอเค สำหรับผมในวันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ